เกาหลีใต้เปิดแล้วค่ะไล่ล่าผีน้อยเขมรสื่อใหญ่ขยี้ซ้ำกลางสนามบินเตโชเกาหลียกเลิกทัวร์เขมรทุกกรุ๊ป หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะทางสื่อของเกาหลีใต้ได้ออกมารายงานเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่ายอาชญากรรมในประเทศกัมพูชาซึ่งเปิดโปงการกระทำอันโหดร้ายของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่หลังพบว่ามีการทรมานและบังคับขายอวัยวะโดยสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานผลการสัมภาษณ์พยานและญาติของผู้เสียหายที่ถูกหลอกไปทำงานคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาโดยมีการเปิดเผยจากบุคคลที่เคยทำงานในพื้นที่อาชญากรรมว่าในแต่ละสถานที่มีการทำร้ายและทรมานเหยื่อการใช้ความรุนแรงในหลายรูปแบบนอกจากนี้แหล่งข่าวก็ยังระบุอีกว่าปัจจุบันมีสถานที่แบบนี้มากกว่า 400 แห่งทั่วประเทศซึ่งไม่เพียงแต่เป็นที่หลอกลวงทางการเงินเท่านั้นแต่ยังมีการค้ามนุษย์ที่มีการขายเหยื่อไปยังแก๊งอาชญากรรมอื่นตามราคาที่ตกลงกัน การเปิดเผยในครั้งนี้ยังบอกอีกว่าเครือข่ายเหล่านี้ไม่ได้มาในรูปแบบเดียวแต่มีการกระทำผิดกฎหมายหลายประเภทตั้งแต่การฉ้อโกงทางความรักที่ทำให้เหยื่อตกหลุมรักเพื่อรีดไถเงินการหลอกขายหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในตลาดการหลอกลวงลงทุนในฟิวเจอร์ต่างประเทศจนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อหลอกลวงเหยื่อทั้งหมดนี้ถูกจัดการในศูนย์กลางอย่างเป็นระบบโดยมีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนเพื่อรองรับการฉ้อฉลผู้เสียหายในวงกว้างโดยเหตุผลที่แก๊งเหล่านี้มองหาคนเกาหลีเป็นพิเศษเนื่องจากพวกเขามีความสามารถในการฟอกเงินที่ได้จากอาชญากรรมรวมถึงการทำงานด้านโทรมาร์เก็ตติ้งแชทและบริการลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงเหยื่อคนเกาหลีความต้องการแรงงานประเภทนี้จึงเชื่อมโยงกับการขยายเครือข่ายการฉ้อโกงไปยังเหยื่อในประเทศต้นทางโดยปอยเปตค่ะก็เป็นที่นิยมส่งคนออกไปในขณะที่พนมเปญหรือสีหนุวิลล์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่มีลักษณะแตกต่างออกไปแต่ถ้าผู้ที่ทำงานในพนมเปญหรือว่าสีหนุวิลล์ทำผลงานไม่ดีหรือมีหนี้สินกับคาสิโนพวกเขาอาจถูกขายต่อไปยังพื้นที่ชายแดนเหล่านั้นและต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ข้อมูลที่มีอยู่ยังคงเป็นเพียงข้อกล่าวอ้างที่ต้องการการตรวจสอบและการยืนยันจากแหล่งที่เชื่อถือได้แต่ภาพรวมที่สื่อยอนฮับได้เสนอไว้นั้นกระตุ้นให้ทั้งสังคมในประเทศและต่างประเทศต้องให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์ด้านความปลอดภัยและสิทธิมนุษยชนในกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ขณะที่ในตอนนี้ค่ะก็ดูเหมือนว่าชาวเกาหลีใต้ได้เปิดศึกกับกัมพูชาเต็มตัวแล้วหลังจากที่พลเมืองของเขาถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตโดยทางเพจ Army Military รายงานว่าเกาหลีใต้เริ่มแล้วเปิดฉากไล่ล่าผีน้อยเขมรทำงานใช้วีซ่าท่องเที่ยวค้าประเวณีล่าสุดรวบแล้วแรงงานเขมรวัย 30 ปีค้าสิ่งผิดกฎหมายในปูซานพบโทษจำคุกสูงสุด 10 ปีซึ่งคนไทยต่างก็พากันคอมเมนต์ว่าชาวเกาหลีเขาทำถึงสุดๆค่ะขอให้ลากคอพวกที่ปากดีออกมาเยอะๆ ขณะที่เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้รายงานว่าตำรวจเกาหลีได้รับรายงานผู้สูญหายหรือถูกควบคุมตัวในกัมพูชา 140 รายจำนวน 50 รายไม่สามารถติดต่อได้สื่อใหญ่เกาหลีรายงานกลางสนามบินเตโชว่าไม่พบชาวเกาหลีในสนามบินเลยชาวเกาหลีมาเขมร 300,000 คนปีที่แล้วสมาคมทัวร์เกาหลีในกัมพูชารายงานบริษัททัวร์แห่งหนึ่งในเขมรแจ้งว่าทางเกาหลียกเลิกทัวร์ 300 คนและคาดว่าชาวเกาหลีจะยกเลิกการเดินทางจำนวนมากซึ่งต้องบอกว่าณตอนนี้ชาวเกาหลีค่ะก็ยกเลิกทัวร์ในกัมพูชาไปเรียบร้อยทุกกรุ๊ปแล้ว และคาดว่าชาวเกาหลีก็จะยกเลิกการเดินทางจำนวนมากขณะนี้ทำให้กัมพูชาค่ะหาคนพูดเกาหลีได้ทำคลิปอธิบายว่าเขมรเนี่ยปลอดภัยรวมทั้งอวยเกาหลีอีกด้วยซึ่งจากสถานการณ์ที่ตอนนี้นะคะที่นักท่องเที่ยวเกาหลียกเลิกทัวร์ทั้งหมดค่ะไม่มีชาวเกาหลีมาเช็คอินที่สนามบินเลยเขมรเนี่ยเดือดร้อนมากก็เลยหาเขมรคนที่พูดเกาหลีได้ให้อวยว่าประเทศเขมรไม่ใช่แบบในสิ่งที่คุณเห็นเช่นเดียวกันกับวิดีโอนี้โดยในเนื้อหานะคะเธอพูดว่าฉันชื่อฮาวังฮูอิน ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่พนมเปญกัมพูชา เปิดร้านกาแฟเล็กๆที่นี่จนถึงตอนนี้ก็อยู่มา 13 ปีแล้ว ช่วงนี้ตามข่าวมักเห็นเรื่องราวที่น่ากังวลเกี่ยวกับกัมพูชาอยู่บ่อยๆ แต่จริงๆแล้วภาพที่ฉันเห็นและใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันต่างออกไปมาก ผู้คนที่นี่บริสุทธิ์ใจดีและอบอุ่นมาก พวกเขายิ้มแย้มให้แม้กับคนแปลกหน้า และมักจะช่วยเหลือกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ร้านกาแฟของฉัน ฉันกับพนักงานก็หัวเราะทำงานและสร้างความฝันไปด้วยกันถึงแม้ทุกประเทศย่อมมีปัญหาบ้างแต่สำหรับฉันกัมพูชายังคงเป็นดินแดนที่สงบและเต็มไปด้วยความอบอุ่นในหัวใจของผู้คนฉันรู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขมากเพราะที่นี่เปรียบเสมือนบ้านเกิดอีกแห่งหนึ่งของฉันสิ่งที่เห็นในข่าวไม่ใช่ภาพทั้งหมดของประเทศนี้จริงๆและพวกเรายังคงใช้ชีวิตอย่างสงบและเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณในทุกๆวัน
안녕하세요. 저는 캄보디아 프놈펜에서 카페를 운영하며 살아가고 있는 황호인이라고 합니다. 제가 이곳에서 산 지도 벌써 13년이 되었는데요. 최근 뉴스에서 캄보디아에 대한 걱정스러운 이야기들이 자주 들리지만 사실 제가 매일 살아가는 이곳의 모습은 그것과는 많이 다릅니다. 캄보디아 분들은 정말 순수하고 따뜻한 분들이에요. 낯선 사람들에게도 잘 웃어주고 작은 일에도 서로 도와줄 줄 아는 분들이죠. 저희 카페에서도 현지 직원들과 함께 웃고 일하고 꿈을 만들어가고 있습니다. 물론 어느 나라든 어려움이 있지만 저희에게 캄보디아는 여전히 평화롭고 사람들의 마음에는 따뜻함이 가득한 것 같아요. 그래서 저는 이곳에 사는 것이 참 행복하고 좋습니다. 제2의 고향 같은 곳이거든요. 뉴스에서 보는 모습이 이 나라의 전부는 아니에요. 저희는 캄보디아에서 평화롭게